สวัสดีค่ะ แม่แม่ FC ค่ะ วันนี้ช่องพลายถุงเงินนะคะ วันนี้น้องถุงเงินก็มาถึงบ้านพี่บัวแล้วค่ะ มาอาบน้ำบ้านพี่บัวค่ะ ดูพี่บัวสิ พี่บัวยังไม่อาบน้ำเลยค่ะ
อาบแล้ว
<laughs> พี่บัวอาบเสร็จแล้วค่ะ
เอ้า
รอให้แห้งค่ะ ดูน้องถุงเงินอาบน้ำค่ะแม่แม่ค่ะ
ถอย
อันนี้เจ๊ลำพูนใช่ไหมคะ ดูน้องถุงเงิน น้องถุงเงินมาอาบน้ำบ้านพี่บัวค่ะ
เอ้า
อาบมาแต่บ้านไม่ได้ค่ะ มันหนาวค่ะ แม่แม่ค่ะ
ผมสิ
ดูเด็ก
เอ้า
เด็กอ้วน
เอาละเดินมา
เด็กอ้วนสิ
มาดูกัน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ
ครับผม ครับ
อ๋อ วันนี้หัวแดง ผมยาวมาก หนุ่มหัวแดง เฮ้ย เดินหน้าไป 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 เขาอีดึง เขาอีดึงดาก ดึงหน้าไป ดึงไป เขาสิดึงดาก ฝุ่น ฝุ่น เจ๊ใหญ่สิดึงดาก เอาลงเอา ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผม บ้านพี่บัวเนาะ อาบน้ำที่นี่ อ้าว เช็คขาหน่อยเร็ว ยกขาขึ้นหน่อยเร็ว ยกขาขึ้นหน่อย เช็คดูหน่อย มีตะปูไหมนี่ โอ้ ผืน สวยเลยนะครับ นุ่นพี่บัวเนาะ นุ่นพี่บัวของเรานะครับผม พี่บัวบาน กับน้องถุงเงินของเราก็ยืนจ้องกันอยู่ ยืนจ้องก็อยู่ โอ้ ผมเยอะเลยนะครับผม ผมหนามากเลยครับผม เอาลูก มาอาบน้ำบ้านพี่บัวนะครับผม มาอาบน้ำบ้านพี่บัวเนาะ ถอยลูกถอย นี่ก็พี่บัวนะครับผม พี่บัวบานของเรา เจ๊ลำพูน อ้าว เดินทาง
บุญชูดิ บุญชูก็มาแล้วนะคะ แม่แม่ค่ะ หนุ่มบุญชูรูปหล่อค่ะ บุญชู บุญชูเด็กใต้เหมือนน้องถุงเงินเลยบุญชู <laughs> บุญชูเด็กใต้ เด็กเจ๊หญิง สู้สาวนาโนไม่ได้หรอก สาวนาโนกระปุกลุกดีกว่า สาวนาโน ดูสาวนาโนสิสาวนาโนกับพี่ชื่น สาวนาโนกับปุ๊กลูก ดูพี่ชื่นกับสาวนาโน วันนี้น้องถุงเงินมาถึงแต่เช้าเลยค่ะแม่ๆค่ะ ดูพี่ชื่น พี่ชื่นกับนาโนหยอกกัน ไปหา ชายเพิ่มดีกว่าค่ะชายเพิ่มมาแล้ว ชายเพิ่มมาถึงแต่เช้าก่อนพี่ถุงเงินอีกค่ะชายเพิ่ม เพิ่มครับ ดูชายเพิ่ม เพิ่มครับ โอ้ยดูกินหญ้า กินหญ้ากับแม่ค่ะโอ้ยดูสิ ชายเพิ่มกินหญ้ากับแม่ค่ะ ดูสิ รู้จักหยิบเล็กหยิบน้อยเองค่ะ <laughs> ดูจากหักด้วยนะเจ๋งแล้วชายเพิ่มเจ๋งแล้ว ชายเพิ่มเจ๋งแล้วดูสิ ไปหาพี่นาโนไหมลูก ไหนพี่นาโนล่ะพี่นาโนล่ะฮะ ดูพี่ชื่นสิ สาวชื่น สาวชื่นคนสวย ดูสาวชื่น <laughs> สาวชื่นคนสวย น้องถุงเงินก็ได้ที่ผูกแล้วนะคะแม่ๆค่ะ เดี๋ยวไปดูน้องถุงเงินก่อนค่ะ นาโน โนโน สาวโนแก้มปุ้ง ดูพี่ถุงเงินกับ บุญชู ถุงเงินกับบุญชูอยู่ด้วยกันค่ะ บุญชูก็หล่อมากเลยค่ะ <laughs> ดูรักกันลูก นะดูถุงเงิน จ้าสำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินฝากแม่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จ้าฝากคลิปน้องถุงเงินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ